ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
ครัวคุณ
ครัวคุณต๋อย
คุณต๋อยครับ
ไต๋ มาแล้ว
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาแล้วจริงๆรายการของเราในวันนี้และวันศุกร์ที่จะถึงนี้มันถึงเวลาที่เราอาจอั้นตันใจกันมานานแล้ว
เราระเบิดลงนะ
พร้อมแล้วหรือยัง
ระเบิดลง
พร้อมครับ
ระเบิดลงทันทีกับครัวคุณต๋อยยก
มา ยกทัพ
ทัพ
สิบห้าถึงยี่สิบห้าตุลาคมนี้นะครับ
แม่
ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันพัทยา
กว่า แปดสิบ ร้านค้าแล้วก็ครัวคุณต๋อย Selected อีกครับ
มันเป็นความชื่นใจ
เจอกัน ต้องเจอกันแล้ว
ใช่
ท่านผู้ชมรู้ไหมเราหยุดกันนานขนาดไหน
โอ้โห
เราหยุดกันแบบชนิดที่เรียกว่านานจนลากเรางอกไปเลย
แล้ว ระหว่างระหว่างที่อาพูดหนูจะมีเพลงประกอบ
นะ ได้เลย
อาพูดไป
มันหยุดกันนานมาก
ความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว
มันห้ามไม่ได้เลย
มันคงห้ามไม่ไหว
ที่จะต้องจัดงานนี้
โอ้นี่ครับ
ครัวคุณต๋อยยกทัพ
อ่า
มาแล้วครับมางานแรกเลยนะครับมากันที่นี่นะที่ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยา
อูแต่
ครับ
ได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่เหมือนเดิมจากเมืองพัทยา
ก่อนอื่น ใช่ ฮะ
ครับ
และ
ทททพัทยานะครับขอบคุณเป็นอย่างมาก
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ขอบพระคุณมากๆจริงๆครับ
ขอบคุณสุดๆและขอบคุณชาวเมืองพัทยาขอบคุณชาวเมืองใกล้เคียงมาได้ไหม
จริงๆมาได้หมดจะเป็นระยองฮิจันฮินะฮะตราดฮิ
ตราด
โอ้โหมัน
ฉะเชิงเทราก็มาได้มาได้หมดเลย
มาได้หมด
มาหมด
ครับ
แล้วมันเป็นความสุขอ่ะท่านผู้ชมมันจะยิ่งใหญ่ครั้งถ้าท่านจำปีที่แล้วได้
โอ้โห
เมืองแตกเลยนะพัทยาแตกนะและอัดอั้นขนาดนี้มาแต่ฮะแปดสิบกว่าร้านค้าแล้วก็ครัวคุณต๋อย
โอ้โห
Selected ที่เราเตรียมตัวไปทั้งนี้
เยอะ
ครับ
พร้อมจริงๆนะท่านผู้ชมเจอกันที่นั่นสิบห้าคือวันศุกร์นี้จนถึงยี่สิบห้าอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ
สิบเอ็ดวันเหรออ่ะ
สิบเอ็ดวัน
โอ้โห
อยู่กันไปเลยเรา
มาเจอกันมาให้กำลัง
ห้ามพลาดนะคุณ
อยู่
ใจกัน
ผู้ชมวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วนะ
ใช่
ศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับไปยาวไปถึงยี่สิบห้าใครว่างวันไหนมาวันนั้นหรือว่าถ้าว่างทุกวันมาทุกวัน
อย่าพลาด มาทุกวันเลย ไม่มีความ สุขไหนที่มันจะเท่านี้อีกแล้ว
อร่อยอร่อย
อร่อยเต็มๆเลย
ครับ
แล้ววันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาบอกกันคือเรื่องผลไม้ที่บรรเทาอาการแสบท้อง
ครับ
อ่า
เวลาเราแสบท้องขึ้นมาเนี่ยมันก็มีเรื่องมีราวเกี่ยวกับกระเพาะอาหารใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เพราะนั้นเราก็จะเป็นโรคกระเพาะใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
เราทำไงอ่ะ
ทีนี้ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลไม้ที่สามารถช่วยบรรเทาอาการแสบท้อง
อ๋อเหรอ
เออ
คือเวลาแสบท้องมันจะให้ความรู้สึกแบบแสบท้องทั้งในตอนที่หิว
อ่า
แล้วก็ตอนที่อิ่มด้วยการกินผลไม้นะครับจะช่วยบรรเทาอาการแสบท้องได้ชนิดแรกเลยครับมะละกอครับ
ไม่น่าเชื่อ
ขอสองชิ้น
มะละกอเนี่ยให้ผลดีต่อระบบย่อยอาหารนะครับและยังอุดมไปด้วยใยอาหารชนิดละลายน้ำได้
เออสอง
มีเบต้าแคโรทีนแล้วก็วิตามินซีครับช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารช่วยแผลหายเร็วป้องกันการติดเชื้อแล้วก็ช่วยในการขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้นครับ
ใช่
ถัดมาจะเป็นเรื่องของกล้วยครับ
นี่อยู่ใกล้มือที่สุดกล้วยเนี่ยมีสารอาหารชนิดหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นและก็การแบ่งเซลล์ในกระเพาะอาหารนะฮะและยังช่วยเสริมสร้างความรู้สึกที่มันดีๆ
กล้วยเนี่ย ใช่ครับก็คือจะสามารถทำให้เราเนี่ยทนต่อกรดได้ดียิ่งขึ้นครับ
อืม
ใช่
อีกทั้งยังมีสารทริปโตเฟนนะครับซึ่งจะเป็นกรดอะมิโนที่สามารถเปลี่ยนเซโรโทนินนะครับซึ่งเป็นสารสื่อประสาทช่วยกระตุ้นให้กระเพาะอาหารเนี่ย สร้างเยื่อเมือกตามธรรมชาติออกมาเคลือบ
ใช่
อ๋อ
แผล
ใช่
เคลือบแผลได้เลยครับ
เขาถึงบอกว่าถ้าสมมติว่าแสบท้องเนี่ยกินกล้วยช่วยได้
กินกล้วย ใช่
อันต่อมาครับก็คือแคนตาลูปครับ
อันนี้รวยหน่อย
โอ้โห
อันนี้รวยหน่อย
แคนตาลูปเนี่ยจะอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีนสูงนะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยป้องกันเยื่อบุกระเพาะอักเสบจึงเร่งช่วยให้แผลในกระเพาะอาหารเนี่ยหายเร็วยิ่งขึ้นครับ
หายเร็ว และยังอุดมไปด้วยวิตามินซีนะครับที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อในกระเพาะอาหารอีกด้วย
อ่ะ
ถัดมาใกล้ตัวเราก็คือแอปเปิล
นี่
แอปเปิลนะครับมีสารเพคตินครับที่ช่วยเคลือบกระเพาะอาหาร
ก็รอแอปเปิลก็ได้เหรอ
และยังเสริมสร้างภูมิต้านทานให้เยื่อบุกระเพาะเนี่ยมีความทนต่อกรดจากน้ำย่อยได้ดียิ่งขึ้นด้วย
อุ้ยอันนี้ข้อมูลใหม่นะแอปเปิลเนี่ย
ที่สำคัญไปกว่านั้นคุณไม่น่าเชื่อเลยเราไม่เคยรู้มะขามป้อม มะขามป้อมเป็นผลไม้ที่มันมีรสฝาดจึง
อ่ะ
ครับ
มีสรรพคุณในการรักษาแผลและช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารได้อย่างดีมะขามป้อมยังช่วยบรรเทาอาการเสียดท้องได้อีกด้วย
อือหือ
ถัดไปสุดท้ายคือฝรั่งครับ ฝรั่งเนี่ยอุดมไปด้วยสารเทนนินนะครับในปริมาณมาก โดยเฉพาะฝรั่งสุกจะมีเพคตินและมีวิตามินซีสูง ล้วนเป็นสารอาหารที่ช่วยดูแลกระเพาะอาหารจากอาการแสบท้อง สมานแผลและลดอาการอักเสบได้ดียิ่งขึ้นครับ
นั่นคือวันนี้เราบอกท่านอาจไม่ต้องจำเรื่องราวรายละเอียดและผมโชคดีเวลาที่ผมได้พูดทีไรไม่มีไอสารอะไรประหลาดเลย <laughs> ตอนที่พูดทีไรมีแต่สารท่องจำอยู่คนเดียวเลยนะแต่ที่แน่ๆคือมะละกอกล้วย
เออ
กล้วย
แคนตาลูป
จำแค่นี้แหละ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลมะขามป้อมแล้วก็
มะขามป้อมฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งค่อนข้างสุกเลยนะ
ใช่แล้วก็จะช่วยเรื่องราวเกี่ยวกับท้องแต่อันนี้ช่วยท้องท่านแน่ๆคือครัวคุณต๋อยยกทัพ
ใช่ครับ
ยกทัพ
ยกทัพ
สิบห้าถึงยี่สิบห้าตุลาคมนี้ที่ศูนย์การค้า
ศูนย์ เทอร์มินอลทเวนตี้วันพัทยาคุณผู้ชมห้ามพลาดกว่าแปดสิบล้านพี่อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็ครัวคุณต๋อย Selected อีกอยากจะเชิญชวนพี่น้องในจังหวัดใกล้เคียง มาให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าของครัวคุณต๋อยเรานะฮะ
เอาจริงๆคนกรุงเทพก็ไปเที่ยวได้นะ
ไปได้ไปเถอะ
ไปเที่ยวพัทยาแล้วก็ถือโอกาสไปเที่ยวงานครัวคุณต๋อยก็เหมือนกับช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยว
เอางี้ดีกว่า สิบเอ็ด วันนี้จะเป็น สิบเอ็ด วันที่มีความสุขที่สุดเพราะ
โอ้โห
ใช่
ร้านค้านี้อั้นมากอั้นจริงๆอัด
ใช่
ครับ
อั้นตันใจมาก
อั้นฝีมือมาด้วย
เพราะฉะนั้นจะมีอะไรใหม่ๆและอะไรที่แตกต่างไปอย่างมากมายจริงๆอยู่ที่นี่เลยขอบคุณอีกครั้งนึงสำหรับเมืองพัทยา
ครับ
ฮะ
แล้วก็ทททพัทยาด้วย
นี่เป็น role model ของเราเลยเป็นต้นแบบว่าเมืองพัทยาให้ความร่วมมืออย่างดีมากและ
ครับ
ครับ
ททท.พัทยา
ทททพัทยาครับ
ให้ความร่วมมือขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปกัน
ครับ
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ช่วงนี้พบกับออเลยครับ วันนี้มีแขกรับเชิญครับ คุณโดมปกรณ์ลำสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้พี่โดมทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้มีอัลบั้มใหม่ครับกำลังจะออกนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเซิร์ฟสเก็ต
เออ
จริงๆเอา passion ตัวเองตอนเด็กอะครับมาทำ
เออแล้วคุณจะมีเวลาพักผ่อนแล้วคุณทำขนาดนี้
ก็ก็ก็นอนดึกพอสมควรช่วงนี้ แต่ผมก็ต้องมีตัวช่วยมีการดูแลตัวเองพี่ออเพราะว่าปีนี้ผม สี่สิบสอง แล้ว เราควรจะต้องโฟกัสในเรื่องการดูแลไม่ว่าจะเป็นผิวผมหรือว่าสุขภาพข้างในด้วย
คุณยังหล่อและหนุ่มอยู่เลยนะ
ใช่ ขอบคุณมากครับพี่
คุณใช้ตัวช่วยอะไรครับคุณโดม
นี่เลยครับวันนี้ในฐานะพรีเซนเตอร์นะครับ ภูมิใจมากครับบูมกลูต้าช็อตนะครับเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกเลย
ครับ
แล้วก็ได้รับประทานจริงตลอดนะครับ
ทานยังไงคุณโดม
อันนี้เขาไม่ต้องชงนะครับ เขาสามารถที่จะฉีกแล้วก็เทรับประทานได้เลยแบบนี้นะครับ เทเข้าปากได้เลย อืม
คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวรอฟังทีเด็ดนี้ดีๆนะรอฟังดีๆวันนี้มีอะไรพิเศษมาฝากเราครับ
ครับครับ วันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับ เฉพาะรายการนี้เท่านั้นซื้อ สี่ กล่องนะฮะ เราแถม สอง กล่อง เท่ากับ หก กล่องจากราคาปกติเนี่ย ห้าพันสามร้อยสี่สิบ บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เตรียมมือถือของคุณให้พร้อมนะครับ แล้วไลน์มาเลยครับที่ แอท กลูต้าช็อต มี S ด้วยนะครับ หรือว่าติดต่อตัวแทนได้ทั่วประเทศเลยครับสำหรับโปรดีๆแบบนี้ครับ
ผมขอย้ำโปรโมชั่นนี้อีกทีได้ไหมครับ
ผมอยากย้ำเหมือนกันครับ สี่ แถม สอง เท่ากับ หก กล่องเนี่ย ราคาปกติ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ บาท แต่วันนี้ครับเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ติดต่อทางไหนครับ
แอท กลูต้าช็อต มี S ด้วยนะครับผม หรือติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับพี่ออครับ
เอาละวันนี้พี่โดมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะครับขอบคุณพี่โดมมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณพี่ออมากครับขอบคุณครับ
ครัวคุณต๋อย